สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลาสวรรค์ทีวีใน part สอง ของการรีวิวโน้ตบุ๊ก Dell Inspiron เจ็ดห้าห้าเก้า part สองนี้ก็จะคล้ายๆกับสเปคเด่นประจำเดือน part สองก็คือมี test เกม มี test โปรแกรมให้ดู แต่จะเพิ่มส่วนของการใช้งานโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เข้าไปด้วย ไปดูกันอย่างแรกเลยก็คือบานพับจอนั่นเอง บานพับจอเครื่องนี้นะสามารถเปิดได้ด้วยมือเดียวเลยก็คือไม่ต้องจับเครื่องแล้วเปิดจอนะครับ เปิดจอขึ้นมาเลยเครื่องมันก็อยู่กับที่ไม่ไปไหนนั่นเอง ส่วนที่หลายๆคนกังวลว่าเวลาจอมันเจอลมนะครับ มันจะโยกไปตามลมหรือไม่นะครับ ผมจะลองโยกให้ดูกันแล้วกันเนาะ เพราะตอนนี้มันไม่มีลม แต่เท่าที่ใช้มาเจอลมจากพัดลมเจอลมจากอะไรมันก็ถือว่ามีโยกสักนิดนึงนะ แต่ไม่น่ากลัวอะไรไม่ มันไม่หลุด มันไม่แยกเป็นสองชิ้นเป็นแท็บเล็ตอะไรแบบนั้นนะครับ บานพับจอไปแล้วมาดูเรื่องจอกันบ้างครับ ที่เขาบอกว่าเป็นจอ Full เอช ดี ไอ พี เอส ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว เดี๋ยวผมจะลองขยับเครื่องให้ดูนะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาว่าภาพสีมันเพี้ยนไปแค่ไหนนะครับสำหรับจอ ไอ พี เอส ที่อยู่ในโน้ตบุ๊กตัวนี้ พอร์ตการเชื่อมต่อของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ เท่าที่ผมใช้มาถือว่าโอเคนะ พอร์ตมันก็ครบดี ยู เอส บี แลน เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรพวกนี้ไม่ต้องใช้ตัวแปลงนะครับ เสียบได้ตรงๆเลย แต่จะมีปัญหาอยู่ปัญหาเดียวครับที่ผมเจอก็คือพอร์ต ยู เอส บี ด้านซ้าย สอง พอร์ต มันอยู่ติดกันเกินนะ บางทีเราเสียบแฟลชไดรฟ์ใหญ่ๆ สองตัวเนี่ย มันเสียบไม่เข้านะครับ ที่เหลือมันโอเคหมดแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือ card reader ทางด้านขวานะครับ อันนี้ถือว่าดีเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าโน้ตบุ๊กบางเครื่องมันออกมาเยอะเกิน บางเครื่องมันก็ผุดหายเข้าไปเลย กดออกยากอะไรแบบนี้ เครื่องนี้ออกมานิดนึงนะครับ สามารถกดออกได้ง่าย แล้วก็ไม่ต้องกลัวมันหักเวลาเราเสียบการ์ด แล้วเราจะย้ายเครื่องยกเครื่องอะไรแบบนี้นะครับ ถือว่าดี คีย์บอร์ดครับ คีย์บอร์ด มาดูกันดีกว่าว่ามันกดพร้อมกันได้กี่ปุ่มเริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ปุ่ม เทพกันเลยทีเดียวสำหรับโน้ตบุ๊ก ลองแถวอื่นบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ได้ไหมเออ สิบ ยังได้อยู่นะครับ อ้าว ไปไหนแล้ว Control Shift T นะครับ เมื่อกี้ไปโดนอะไรมันไม่รู้ อ่ะ ลอง ดับเบิลยู เอส ดี บ้าง W นะครับ ดับเบิลยู เอส ดี ก็ ถือว่าโอเคนะครับ กดพร้อมกันได้ สองถึงสาม ปุ่ม ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กที่ออกแบบมาเพื่อ gaming ถึงมันจะไม่แบบยังไงอะ full anti ghosting จิ้มได้ทุกปุ่มพร้อมกันบนโลกนี้ ไหนๆอยู่ตรงคีย์บอร์ดแล้วก็เล่าให้ฟังนิดนึงว่าคีย์บอร์ดตัวนี้หลังจากที่ใช้มาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์แล้วมันเป็นยังไงนะอย่างแรกเลยที่ผมสัมผัสได้ก็คือระยะปุ่มนะครับระยะการกดที่จิ้มลงไปเนี่ยจนสุดเนี่ยมันเตี้ยกว่ายี่ห้ออื่นนะครับก็คือกดลงมาแค่นี้มันสุดแล้วมันยังไม่แบบ เข้าใจไหมพวกแบบพิมพ์สัมผัสจิ้มสัมผัสทั้งหลายบางคนที่ชอบกดลึกๆอ่ะมันอาจจะยังไม่ฟินนะครับส่วน numpad นะ numpad ตรงนี้ผมชอบก็คือบางยี่ห้อมันจะตัดศูนย์เหลือครึ่งหนึ่งเลื่อนลูกศรไปแล้วมันจะทำให้ใช้ยากนิดนึงแต่ตัวนี้คือมันจะเหมือนคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กปกติเห็นไหมอันนี้อันนี้เหมือนเครื่องปกติที่ไม่มี numpad จอ สิบสี่ นิ้ว แล้วมันก็เพิ่ม numpad เข้ามาให้มันมี numpad ไอ้ปุ่มเดิมๆที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมันจะไม่ถูกย้ายนะครับถือว่า layout ทำมาดี แต่ผมก็แอบขัดใจอยู่อีกหนึ่งอย่างไม่รู้พี่แกจะประหยัด แอล อี ดี ไปไหนนะครับปุ่ม Caps Lock มีไฟ แอล อี ดี นะมีไฟ แอล อี ดี แสดงว่าเปิดหรือปิดอยู่แต่ปุ่ม Num Lock นะครับไม่มี ต่อมาครับ Touchpad สำหรับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแต่ยังไม่เข้าขั้นเทพแบบพวกเครื่อง Mac เครื่องอะไรแบบนั้นนะครับก็คลิกซ้ายคลิกขวาถือว่าทำได้ดีนะครับไม่เอ๋อไม่หลอนอะไรแบบนี้แบบอยู่ดี เราลากไปตรงนี้มันวิ่งไปอีกที่หนึ่งยังไม่เห็นนะครับสำหรับเครื่องนี้ พวกฟีเจอร์ที่ว่าเป็นแบบกด สาม นิ้วเปิด Action Center เลื่อนขึ้นสลับแอปอะไรแบบเนี้ย Touchpad ตัวนี้ก็ทำได้นะครับก็ลื่นดีผมก็ชอบนะครับ บนพวก Win สิบ พวกอะไรมันก็ support นะครับอันนี้ก็เป็นโปรแกรมอัดเสียงที่ผมใช้อยู่นะครับก็ใช้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้อัดทำรายการตัดรายการเออดี นะครับก็ ประมาณนั้นนะ Touchpad ไม่มีอะไรมาก ฮาร์ดแวร์กับการใช้งานเราพูดกันไปแล้วนะต่อมามาที่ซอฟต์แวร์กันบ้างครับ ซี พี ยู Z นะครับหน้าต่างแรกก็จะเห็นว่าเป็นแท็บของ ซี พี ยู นั่นเอง ซี พี ยู ที่ใช้ในเครื่องนี้นะก็เป็น Intel Core ไอ ห้า ในรหัส หกพันสามร้อย เอช คิว Q ก็คือ Quad Core นั่นเองดังนั้น ซี พี ยู ตัวนี้ดูด้านล่างครับจะมีอยู่ สี่ core นะครับก็คือเป็น สี่ core แท้ๆเลยนะครับไม่เหมือน ไอ ห้า ที่ลงท้ายด้วย U ลงท้ายด้วยอะไรแบบนี้จะเป็น สอง core นั่นเองต่อมา Memory ก็คือ RAM นั่นเองเครื่องนี้นะครับใช้ RAM ชนิด ดี ดี อาร์ สาม แอล Bus หนึ่งพันหกร้อย นะครับเดิมเครื่องนี้จะมี RAM มาให้ สี่ กิกะไบต์ แต่ที่เห็นอยู่นี่คือผมทำการอัปเกรดไปแล้วนะครับสูงสุดที่มันรับได้ก็คือ สิบหก กิกะไบต์ นั่นเองนะครับเป็น ดี ดี อาร์ สาม แอล Bus หนึ่งพันหกร้อย เหมือนเดิมต่อมาก็เป็นเมนบอร์ดนะครับแท็บนี้ไม่มีอะไรมากเลยก็เป็นเมนบอร์ดจาก Dell นะครับในรุ่น ศูนย์ เอช แปดเจ็ด เอ็กซ์ สี่ ต่อมาก็คือการ์ดจอนะครับเครื่องนี้จะมีการ์ดจออยู่ สอง ตัวด้วยกันตัวแรกก็คือเป็น Intel เอช ดี Graphics ห้าสามศูนย์ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนการ์ดจอ on board ใน ซี พี ยู ไอ ห้า นั่นเองนะครับการ์ดจอตัวนี้เมื่อเราใช้งานทั่วไปอย่างเช่นเล่นเฟซดูหนังฟังเพลงอะไรแบบเนี้ย เครื่องมันก็จะเลือกการ์ดจอตัวนี้มาใช้แต่เมื่อเราบอกว่าเฮ้ยจะเล่นเกมแล้วหรือว่าจะทำงานทำกราฟิกทำตัดต่อวิดีโออะไรแบบนี้เครื่องมันก็จะสลับเป็นการ์ดจออีกหนึ่งตัวก็คือ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ เอ็ม การ์ดจอตัวนี้ที่เป็น GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ เอ็ม แล้วเนี่ย อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือ RAM นะครับที่มันให้มาก็คือเป็น จี ดี ดี อาร์ ห้า ขนาดถึง สี่ กิกะไบต์ กันเลยทีเดียวนะครับ โน้ตบุ๊กปกติถ้าเป็น เก้าหกศูนย์ เอ็ม เขาจะให้แค่สองกิก แต่ Dell นะครับเอาให้มา สี่ กิกเลย เดี๋ยวลองดูกันช่วง test เกมว่าไอ้ สี่ กิกเนี้ยมันจะมีประโยชน์ไหมมากกว่ารุ่น สอง กิกทั่วไป ต่อมาสุดท้ายก็คือ Hardware Monitor นะโปรแกรมนี้ก็ใช้ดูพวกแรงดันไฟอุณหภูมิการกินไฟของเครื่องนะครับ ผมก็จะเปิดไว้ตั้งแต่เริ่มจนเลิก ต่อไปไปดู test เกมกันดีกว่านะครับ test เกมน้อยกว่าสเปคเด่นประจำเดือน แต่ก็ยังเป็นเกมหลักๆอยู่ก็คือ จี ที เอ ห้า Tomb Raider แล้วก็ Minecraft นั่นเอง เกมแรกครับ จี ที เอ ห้า กับ Setting หนึ่งพันแปดสิบ พี High ปิดลบรอยหยักนะ เพราะว่าจอโน้ตบุ๊กเนี่ยมันเป็นจอ Full เอช ดี อยู่แล้วนะครับ แล้วจอมันเล็ก ดังนั้นไอ้เรื่อง detail เรื่องรอยหยักเราอาจจะเห็นได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่เนื่องมาจากมันละเอียดอยู่แล้วไง แล้วก็ปิดได้นะเบาเครื่องไปได้เยอะเหมือนกัน เอาละเปิดมาฉากแรกนะ frame rate ก็อยู่ประมาณที่ หกสิบเจ็ดสิบ ได้อยู่นะครับ อุณหภูมิเครื่องก็ขึ้นกำลังขึ้นเรื่อยๆนะ หกสิบห้า หกสิบแปด อะไรแบบนี้ โอเคครับ เราเปิดประตูเข้าไปครับณจุดๆนี้แล้วก็เดินเข้าไปข้างในครับ พอเราเดินเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็หยิบมันขึ้นมา
Don't even think about it.
บ่นไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็จะต้อนเข้าไปในห้อง เพื่อนเราก็จะไปแปะระเบิด
I'll handle the plastic.
ตอนนี้นะครับ แรมระบบใช้ไป ห้าพันหกร้อยสิบสี่ เมก แรมการ์ดจอครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เมก ปิ่มปิ่ม สองกิกแล้ว เห็นไหม วี แรม สี่ กิกน่าจะได้ใช้แล้ว เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับ ฉากต่อๆไปว่ามันจะขึ้นไปอีกไหม โอเค มันเข้าไปในห้องแล้วนะ จุดๆนี้
All set. Phone it in.
เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ โทรไปหาระเบิด โทรไปแล้ว รับไหม รับครับ ระเบิดเลย อืม frame rate นะ frame rate ก็มีตกบ้างนะครับ ลงไปประมาณ ห้าสิบ กว่าๆ ก็ถือว่ารับได้นะครับ ฉากที่เอฟเฟกต์เยอะๆตก ก็ถือว่ายังไม่น่าเกลียดนะ คือมันไม่ตกไปแบบ สิบ ยี่สิบ อะไรแบบนั้น โอเคครับ ไปเก็บเงินกัน
Slow and steady.
ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิ ซี พี ยู กับการ์ดจอก็
All to enjoy.
ขึ้นไปอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ องศานะครับ ซี พี ยู เห็นเมื่อกี้มีแวบๆ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก บ้างนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ว่าไม่ร้อนจนเกินไปนะครับสำหรับโน้ตบุ๊ก เพราะบางเครื่องขึ้นไป แปดสิบ เก้าสิบ ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน โอ้ อ้าว เดี๋ยว เสียงหาย บั๊กอะไรเนี่ย ปากขยับแต่ไม่มีเสียง อ่า สลับตัวโอเคยังสลับได้อยู่นะครับ ยิงสิครับ รออะไร
You didn't have to do that. Let's get going.
นะ จุดจุดนี้นะครับ หยิบปืนแล้วไปครับ ไปครับ
You got that right. Come on.
ไปยิงเขาตายแล้วแล้วอยู่ทำไมล่ะครับ อุณหภูมิก็ยังคงที่อยู่นะครับ ยังไม่ขึ้นไปถึง แปดสิบ นะครับ เดี๋ยวดูตอนแปะระเบิดอีกทีว่า frame rate มันจะตกไหม ไปละ ไปแปะละ คอยดูครับ เออ มันคงตกให้อะ frame rate พอระเบิดปุ๊บมันหันหนีครับ มันหันหนีภาพมันก็ไม่ขึ้นนะครับ
T, hit the shutter switch.
แรมใช้ทะลุสองกิกไปแล้วนะครับ สองพันหนึ่งร้อย สิบเมกะไบต์
Drop it, prick!
แรมการ์ดจอนะครับ ดังนั้น วี แรม สี่กิกเราเริ่ม
Blame the pricks who called you out here!
มีประโยชน์แล้ว
Press forward! What the fuck is this? Back the fuck down! Move! Move! Move!
อ่า move move ไปไหนล่ะ
Get down! Wrong profession! I ain't laying down for them! Come on, guys!
มาดิ มาเออนั่นแหละเรียบร้อยนะ
We got a window.
ครับ ณจุดจุดนี้เราวิ่ง
Let's go.
ไปครับ
Don't be as dumb as you look.
วิ่งไป frame rate ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะ ครับ ถือว่าเล่นได้
Can't be many more cops in this town.
มีกระตุกบ้างเป็นบางช่วง
Bring 'em!
แต่ถือว่าเล่นได้
This is fucked, man! The thing is blown!
ไปเดินขวางซะ งั้น
I got my share. It's still wide open. Car's up here. Let's go! Move! Come on! The kid might have failed. This wasn't in the job description.
เอาเอาอยู่ดีๆล้มเอง
We bring it to 'em!
เออ ดี ยังไม่ทันยิงเลยล้มเอง
We're coming through!
เข้าไปครับ เราไม่ เราไม่หลบไม่อะไรทั้งสิ้นครับ เราเข้าไปเลยครับ
Dumb fucking cops! Who snitched? Let's get out of here. Let's move it!
ณ จุดๆนี้เราวิ่ง ฮะ ฮะ เดี๋ยว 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 มันขยับเอง อ๋อ มีคนอยู่ในรถ นึกว่ามันขยับเองได้
Get in here!
ไปครับตอนนี้เราขึ้นรถกันครับ กด F เพื่อขึ้นรถ เปิดประตูขึ้นมา ครับ
Took you so long. Shut the fuck up
อ่า
and drive!
อ่า บ่นให้เงียบซะงั้น
Woo! Did you see that shit?
เออ
I fucking put that bitch's face against the glass.
พากก็ไม่ได้ บอกให้ shut the up
Did you see that? Yeah, you're a real stout. Woo! Ah, fuck, how'd that happen? Go, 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 go!
และจุดๆนี้อุณหภูมิมันก็ดูเหมือนจะคงที่แล้วนะประมาณ เจ็ดสิบ กว่าองศา
What? Ah, guy's a dick.
แรมการ์ดจอนะครับก็ใช้ไปที่ สองพันสองร้อยหกสิบสาม แรมระบบนะครับใช้ไป ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดังนั้นแรม สี่ กิกไม่พอแน่นอน <laughs> ก็แนะนำให้อัพนะครับ อย่างน้อยสัก แปด กิก แต่ถ้าใครบอกว่าจะทำงานตัดต่อทำงานอะไรด้วยก็ สิบหก กิกนะฟินๆกันเลยทีเดียว
We move quick, we can beat the train!
เพราะนี้แค่เล่นเกมก็ใช้ไปเนี่ยเกือบ
We're getting there!
หก กิกแล้ว
Cops! Coming our way! Be cool!
เราจะ ไปบวกกับรถไฟเหมือนเดิมครับ
He ain't made this car yet. Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
คราวนี้เราจะไม่เลี้ยวผิดแยกแล้วนะครับ
Shit, shit, shit! Roadblock! Go right! Beat the train, man!
จะเห็นว่าโหลด ซี พี ยู ก็อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี พี ยู ไอ ห้า สำหรับการเล่นเกมกับการ์ดจอไอตัว เก้าหกศูนย์ เอ็ม ถือว่าไหวนะครับ ดังนั้นรถไฟเราก็รอดเหมือนเดิมครับ พอสำหรับ จี ที เอ ห้า ไปดูเกมต่อไปกันครับ Tomb Raider Tomb Raider มาแล้วนะครับกับ Setting หนึ่งพันแปดสิบ พี High นะครับ อันนี้มันเป็น preset สำเร็จเลยก็ preset High เลย โอเคครับ เปิดมาฉากแรก frame rate ก็ประมาณ แปดสิบ นะครับ อยู่ประมาณ แปดสิบ อ้าวลืมหยิบวัตถุเผา <laughs> เกมนี้สำคัญมากนะครับ วัตถุเผาของเรา อุณหภูมิ ซี พี ยู กับการ์ดจอก็อยู่ประมาณเดิมๆนะครับ เจ็ดสิบ หกสิบ ประมาณนั้น แล้วก็เหมือนเดิมครับ โหลดของการ์ดจอก็คาที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคือการ์ดจอตอนนี้ทำงานเต็มที่แล้วแต่ ซี พี ยู ก็ยังชิวๆอยู่นะครับ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ และณจุดๆนี้มันก็จะเอาไฟไปเดินผ่านน้ำอีกเหมือนเดิม เห็นไหม ผมพูดไม่ผิดใช่ไหม พอเดินผ่านน้ำเสร็จมันก็จะจุด พอจุดทีนี้มันก็จะเอาไปเผานะครับ กด E เพื่อเผานะครับ ก่อนจะเผาแล้วอะไรแตกอีกแล้ว แตกทุกครั้งจริงๆ อ่า เผาแล้วนะครับ ณ จุดนี้คอยดูมันระเบิดครับ ไม่มีหลบไม่มีอะไรครับ ยืนอยู่ณจุดๆนี้ คอยดูมันระเบิด ไม่กลัวเลยว่าถังมันจะบึ้มใส่หน้านะครับ นั่นแหละครับ เห็นไหม ระเบิดแล้ว โดดลงไปนะครับ แล้วก็โดดขึ้นไปนะครับ ณ จุดจุดนี้ จะเห็นว่าเกม Tomb Raider มันก็เป็นเกมที่เรียกว่าเก่าแล้วก็ว่าได้นะ มันตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม การใช้แรมการ์ดจอใช้ไปแค่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมกะไบต์นะครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด
Oh, that was close. Oh shit, that was close. Just keep moving.
ถามว่าทำไมการ์ดจอเมื่อก่อน วี แรม กิกสองกิกมันพออย่างที่เห็นนะ เกมเก่าๆมันกินน้อยครับ แต่เกมเมื่อกี้ จี ที เอ ห้า เห็นไหม แค่ set high นะ ยังไม่เซตปรับสุดนะ กินไปแล้ว สองกิกกว่า ดังนั้น วี แรม ก็สำคัญ แต่ถ้าถามว่า เฮ้ย ดังนั้นผมซื้อการ์ดกากๆ ธรรมดาชิปกากๆ แต่ วี แรม เยอะ มันช่วยไหม มันไม่ช่วยนะครับ จะเห็นว่า วี แรม เครื่องผมเนี่ย เครื่อง Dell เนี่ย ยังใช้ไม่เต็มเลยเห็นไหม แต่โหลด โหลดไอตัวการ์ดจอมันขึ้นคา เก้าสิบเก้า ตลอดแล้วนะ ในเกมเมื่อกี้นะ แต่เมื่อกี้ไม่ได้อธิบาย เออ มาอธิบายเกมนี้
Oh, not again. Tide. Need no fire.
ไปครับ ณจุดๆนี้เราหาที่จุดกันครับ อยู่ข้างหน้านั่นเอง
What kind of contraption is this?
แล้วก็เผาครับ มันเป็นเหมือนเป็นวนเป็นลูปนะครับ เดินผ่านน้ำจุดแล้วก็เผา อืม ตอนนี้นะครับ แรมระบบกินอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ก็คือประมาณ สามกิกกว่าๆนั่นเอง แรมการ์ดจอชิวๆครับ ยังไม่ถึงกิกครับ แปดร้อยสิบสอง เมก frame rate ก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ ถือว่าเล่นได้ลื่นนะครับ เปิด VSync ก็ยังเล่นได้ลื่นนะ เพราะว่า frame rate มันเกิน หกสิบ ไปแล้ว ถามว่า VSync คืออะไรนะครับ VSync คือตัวที่เอาไว้ limit frame rate ให้มันอยู่ตาม refresh rate หน้าจอเรานะครับ สมมุติว่าไม่ต้องสมมุติอะจอเรา หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ มันก็จะกำหนด frame rate ให้อยู่แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ข้อดีของ V-Sync คืออะไร การ์ดจอเราจะไม่ทำงานหนักก็คือ มันจะทำงานแค่นั้นแหละทำงานแค่ หกสิบ แค่พอให้ภาพมันลื่น ไอ้เจ็ดสิบ แปดสิบ มันก็จะไม่ประมวลผลออกมา แล้วอีกอย่างคือลดอาการภาพฉีก อาการภาพฉีกนี่ลองไป search ใน Google ก็ได้นะครับ อาการภาพฉีกหรือว่า Screen Tearing นะครับ ลอง search ดู คือภาพเวลาเราเล่นเกมเวลาเราหันเมาส์เร็วๆ หลายๆคนน่าจะเจอนะครับ หันเมาส์เร็วๆ โดยเฉพาะไอ้เกมแนวยิงๆทั้งหลายเนี่ย ภาพข้างบนกับข้างล่างมันจะไม่ต่อกันนะครับ นั่นเขาเรียกว่าอาการภาพฉีกนั่นเอง V-Sync จะแก้อาการนี้ได้นะครับ แต่บางคนบอกว่าภาพมันอาจจะไม่ smooth ก็คือ เวลาเราหันเมาส์เนี่ยมันไม่ไปทันทีนะครับ จะเจอในพวกเกม เอฟ พี เอส ทั้งหลายเนี่ย อย่างเช่น Counter เขาเล่นกัน สามสี่ร้อย เอฟ พี เอส แบบนี้เขาปิด V-Sync เพื่อให้เราเห็นศัตรูได้ก่อน เราหันไปยิงได้ก่อนอะไรแบบนี้ มันมีเยอะนะครับ อธิบายสั้นๆพอนะจุดๆนี้เราโดดกันต่อนะครับ กับ Tomb Raider หินมาแล้วครับ แล้วไอ้นั่นมันก็จะตายเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าหินมันจะร่วงใส่หัวมันกด F นะครับ เตะไปครับ แล้วมันก็จะนั่นแหละ ตาย <laughs> ไปครับวิ่งต่อไปครับ โดดไหมครับ ยังไงก็ต้องโดดครับ ไม่โดดมันก็ไม่ผ่านด่านนะครับ โดดไปแล้วนะครับว่าถูกเผาเราก็จะตกลงไปข้างล่างเช่นเคย แล้วเราก็จะตะกายขึ้นไปครับ เราเห็นทางแสงสว่างอยู่นะจุดๆนั้น เราตะกายขึ้นไปเรื่อยๆครับ แล้วภาพก็ตัดมาหินมันก็จะตกลงมา พอหินตกเราก็ต้องกดหลบนะครับ โดยการกดตัว A ก็คือลูกศรซ้ายนั่นเอง ไปครับ ตะกายต่อขึ้นไปครับ ภาพตัดครับ หินตกครับ ทีนี้กดลูกศรขวานะครับ ไปครับ ไปต่อครับ ไปต่อแสงมันใกล้แล้วครับ มันใกล้แล้วครับ มันใกล้แล้วครับ ภาพตัด อ่า มันต้องรอดครับ มันรอดอยู่แล้วครับ เขาออกแบบมาอย่างนี้ ไปครับ ต่อไปไปดู Minecraft กัน Minecraft นะ มาถึงเราก็เผากันเลยทีเดียวนะครับ คือผมเล่นไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มันถูกเผาไปแล้ว เราก็วาง ที เอ็น ที ลงไปครับ จะเห็นว่า เอ็ม เอส ไอ Afterburner มันพังนะครับ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่มันก็พออ่านค่าได้นะครับ แรมระบบกินไป สามจุดแปด กิกนะครับ แรมการ์ดจอ ห้าร้อย กว่าเมกนะครับ ผมลืมบอกว่าอันนี้ผมลง shader แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วน shader อะไรก็ลองย้อนกลับไปดูตอนแรกมันจะขึ้นอยู่มุมล่างซ้ายนะครับ ผมใช้อันนั้นแหละ frame rate ก็อยู่ประมาณที่ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ สี่สิบ ประมาณนั้นนะครับ ฉากระเบิดก็อาจจะมีลดบ้างนิดนึง แต่อันนี้ผมดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหากับโปรแกรมอัดด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่ผมเล่นโดยไม่อัดเนี่ย frame rate มันขึ้นไปประมาณ หกสิบ กว่าๆเจ็ดสิบ นะครับ ถือว่าเล่นได้ลื่นนะครับ มาครับ golem เรานะจุดๆนี้ คือผม test มาก่อนหน้านี้แล้วสักพักนะครับ จะเห็นว่ามันมีซากอารยธรรม Block of Iron อยู่ตรงนั้นนะครับ <laughs> ก็คือมันถูกบึ้มไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ golem เรา มาครับ วางลงไปครับ ให้มัน fight กันเองนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะเผาไม้นะครับ ตัดไม้ทำลายป่าเผากันให้หมดครับณจุดๆนี้ ต่อไปเราก็ไปวาง ที เอ็น ที ครับ วาง ที เอ็น ที ให้มันระเบิดเล่นอีกรอบครับ วางลงไปครับ วางลงไปครับ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับ ไม่รีบครับ จะเห็นว่า ซี พี ยู เราก็เหมือนเดิมนะครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการ์ดจอนะครับ ผมก็งงอยู่เหมือนกัน น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับ คือมันใช้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พอเราไม่อัดเนี่ย มันจะใช้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาพมันก็ลื่นขึ้นนั่นเอง ที เอ็น ที เราไม่ระเบิดสักที ใกล้ยัง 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 ยังอีก ยังอีก นะ นิ่ง เงียบ สักทีสิพี่ ใกล้ละ อ่า มาละ มาละ มาละนะครับ เห็นไหม frame rate ตกไป เหลือประมาณ สามสิบสี่สิบ นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้นะครับสำหรับ Minecraft ก็คือแบบ ถ้าไม่ลง mod ก็เล่นได้ หกสิบ เอฟ พี เอส สบายๆนะครับ แต่ที่ผมลง mod เป็น shader ไว้ ภาพมันก็สวยกว่าเดิม จะเห็นว่าหญ้ามันขยับได้นะครับ <laughs> ก็แลกกับภาพสวย frame rate ที่น้อยลงนั่นเอง สำหรับ Minecraft ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเราดูกันต่อไปมันก็จะ fight กันต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว ต่อไปเราไปดูซอฟต์แวร์ที่เรา test กันบ้างก็คือ ทรี ดี Mark Cinebench แล้วก็การ render วิดีโอโดยใช้ Adobe Premiere Pro นั่นเอง โปรแกรมแรกก็คือ ทรี ดี Mark กับ Test Skydiver หนึ่งจุดศูนย์ ได้คะแนนไป หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คะแนน test ที่สองนะครับก็คือ Fire Strike หนึ่งจุดหนึ่ง ได้คะแนนไป สามพันเก้าร้อยสิบสี่ คะแนน คะแนนใกล้ๆเครื่องสเปคเด่นประจำเดือนประจำเดือนธันวาปีที่แล้วเลย ต่อมาครับมาดูโปรแกรม Cinebench กันบ้าง Cinebench ตัวนี้ก็จะเป็น test ทั้ง จี พี ยู แล้วก็ ซี พี ยู จี พี ยู ก็คือ test ในด้านของการ OpenGL ก็คือการ render นั่นเอง ได้ไป สี่สิบแปดจุดเจ็ดหก เอฟ พี เอส ส่วน ซี พี ยู นะครับได้ไป สี่ร้อยหกสิบสี่ ซี บี ส่วน ซี พี ยู Single Core ได้ไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี บี ซี พี ยู นี่แรงประมาณนะครับ ประมาณ ไอ สาม Skylake ที่เป็นตัว Desktop กันเลยทีเดียว ต่อมาครับการ render วิดีโอผมก็ใช้ไฟล์เดิมก็คือ Project Corsair Commander Mini แล้วก็เลือกเอา สอง นาทีแรกของ Project มา render นั่นเอง Preset ที่ใช้นะครับก็เป็น เอช สองหกสี่ YouTube เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด เอฟ พี เอส Render โดยใช้ CUDA เข้ามาช่วยด้วยนะ เพราะว่าเครื่องนี้มีการ์ดจอ NVIDIA นั่นเอง ใช้เวลาไปทั้งหมดนะ หก นาที สามสิบสี่ วินาที ต่อมาครับ Hardware Monitor มาดูกันว่าเครื่องนี้ระบายความร้อนได้ดีแค่ไหนนะครับกับระบบ สอง พัดลม สาม ช่องของมันเนี่ย ผมตั้งชื่อเองนะไอ้ไอ้สองพัดลม สาม ช่องนี่ผมตั้งชื่อเอง มาดูกันครับ อุณหภูมิ ซี พี ยู ต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับส่วนการ์ดจอต่ำสุดที่ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดที่ เจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียส ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับอุณหภูมิคือไม่ทะลุ เก้าสิบ ทะลุ ร้อย อะไรแบบนี้นะครับก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ เครื่องก็น่าจะอายุยืนขึ้นเพราะว่ามันไม่ร้อนมาก ปิดท้ายด้วยการกินไฟ การกินไฟนี้ผมจะวัดจากปลั๊กที่เสียบเข้าไฟบ้านนะครับว่าใช้ไฟจากไฟบ้านเท่าไหร่กี่วัตต์นะครับ เริ่มต้นที่อย่างแรกเลยก็คือ idle นะปล่อยไว้หน้าจอเดสก์ท็อปธรรมดาไม่ได้ทำงานอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น การกินไฟก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วัตต์นะครับ เปิด Wi-Fi เปิดบลูทูธ เปิดแสงสุด เปิดเสียงนะครับ เปิดทุกอย่างที่เปิดได้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ต่อมาเป็น idle เหมือนกันครับ แต่อันนี้ผมลองเล่นดูนะครับ ปิด Wi-Fi ปิดบลูทูธ ปิดเสียงลดแสงลงให้สุด แต่ที่เห็นว่าจอมันดำไปเลยเพราะว่ามันมืดมากนะครับ เมื่อเทียบกับไฟที่ผมใช้ฉายลงไปที่เครื่องนะครับ มันก็เลยดูเหมือนว่าปิดจอแต่จริงๆ จอมันยังเปิดอยู่ การกินไฟลงมาเหลือที่ สิบห้า วัตต์นะครับ หายไปประมาณ ห้า วัตต์นั่นเอง อันสุดท้ายก็จะเป็นสภาวะโหลดนะครับ ก็คือสภาวะที่เราเล่นเกมหรือเราทำงานนั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมก็ไม่ได้เล่นเกม ผมจะใช้ test ทรี ดี Mark Skydiver ตัวที่เป็น Combine Test การกินไฟก็อยู่ที่ประมาณ ร้อย วัตต์นะครับ ขยับขึ้นลงนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ตีคร่าวๆว่า ร้อย วัตต์นั่นเอง จบแล้ว จบแล้วจริงๆสำหรับรีวิวโน้ตบุ๊ก Dell Inspiron เจ็ดห้าห้าเก้า ตัวนี้ อย่าลืมติดตามปลาสวรรค์ทีวีได้ทาง Channel YouTube นี้นะครับ แดงปลาสวรรค์หลังสิริกดไลค์กด Subscribe กันได้เลย แล้วก็ทาง Facebook นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรดฟิชเฮเว่น สำหรับวันนี้ปลาสวรรค์ทีวี สวัสดีครับ